สวัสดีกันคือเก่าเด้อจากกบุญนภาบ้านสวนจ้า อันมื้อนี้อันบุญนภาก็มาโดยความอันความร้อนเนาะจ้ะเนาะร้อนระอุเลยจ้ะจะเป็นร้อนคักร้อนแน่ร้อนจนว่าใบไม้สิไหม้จ้ะพี่น้องต้นไม้อันสำหรับต้นไม้ที่เห็นอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นออดิบด่างเด้อจ้ะ ออดิบด่าง อันนภาก็เอาไว้ในเมืองพี่น้องเอ้ยลูกก็อันว่าให้หดน้ำให้แน่ก็หดแต่น้ำได้พี่น้อง อันเบิ่งลักษณะอาการแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหดน้ำก็ได้ คือสิมันยืนอยู่หม่องประมาณว่าอันห้าร้อยเมตรพี่ละค่ะพี่น้องแล้วก็สาดน้ำใส่คุไปบ่รู้จังใดบ่ <laughs> โอ้ยดินเดินกระเด็นกระดอนออกเบิด อันต้นจนสิล่มพี่น้องเอ้ยแนมเบิ่งแล้วบ่มีดินพอดีแม่ใครเคยกระเจิดกระเจิงเบิด มาโฟร์ติฟายใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยวเฮาสิไปเอาใบใหม่อยู่ป่าหม่องเก่าพุ่นนะจ้ะพี่น้องป้าป้าป้านำมาพี่น้องนำมาจ้ะอันนี้เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะพาไปเอาใบไม้นะคะ ทุกคน ตามมาตามมาค่ะ เอาคือหกไฟแท้ เอา สงสัยแบบ เอ้า มันสิบ่มีงูบ่แต่พี่น้อง ฝนตกใส่มันละหกไว้ไว้เลยจ้ะ แต่ว่านภามากวดใบไม้ใบแล้วมือนั่นนี่แน่จังสี่จ้ะพี่น้องจังสี่ก็เอาได้เลยนี่จ้ะ แต่ว่าพูนนภาไปกวดใบหมองพุ่นจ้ะ เอาขาดมากวดไว้มือนั่นนะจ้ะ เห็นบ่คะเนี่ยเถาวัลย์เถาวัลย์อย่างนี้ค่ะทุกคนเนี่ยมันก็จะมีใบต้นเฟื่องฟ้าต้นอีหยังมะลึงพึงพืชข้างบนน่ะเนาะ อืม แล้วเวลาแบบ เพิ่นแก่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นแก่เพิ่นเน่าก็ร่วงโรยมาตามกาลเวลาเนาะ ธรรมชาติ จ้ะ นี่นะพาเพิ่นเวลาเพิ่นร่วงลงมากะ นี่เห็นบ่คะนภามาเคลียร์ไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาเคลียร์ไว้เนาะนภาก็สิมาหอบหอบเอา เห็นบ่จ้ะจังสั่นนะ จังสั่นนะจ้ะเถาวัลย์กองกองจังสั่นเดี๋ยวเพิ่นก็เน่า พอเน่าแล้วเฮาก็มาเคลียร์เอาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นแบบว่าประมาณว่าปุ๋ยหมักอัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคน อันนี้วันนี้เดี๋ยวจะวันนี้มื้อนี้นภาสิเอาตัวนี้เนาะจ้ะเนาะนภาก็สิหอบใส่เข่งนี่ละจ้าอุปกรณ์ นี่เลยอุปกรณ์การแพทย์และก็ถุงมือเตรียมถุงมือได้จ้ามื้อนี้ เดี๋ยวมืองามๆอันนมสลวยสวย เอ่อเรียวยาวมันสีพังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็สิยกโอ้ย เมื่อย เมื่อยบอกยังคักค่ะพี่น้อง <laughs> นี่เดี๋ยวจะบ่ได้ไกลบ้านนะจ๊ะ นี่นนเห็นบ่บ้านโน่นในป่าดงดิบหนึ่งค่ะบ้านก็จังซี่แหละจ้ะพี่น้อง นภาบอกแล้วว่า <laughs> คฤหาสน์อันใหญ่โตอยู่ในป่าดงดิบ <laughs> แนมไปแนมมาว่ามันเถียงหน้าค่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อยบางยังคัก ฮ้อนแดดจ้ะฮ้อนแดดยุ่งก็หลายหลายเลยจ้ะทุกคน นี่เลยเห็นบ่ค่ะอืม อันในป่าตัวนี้เนี่ยปกติเห็ดปวกได้จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกนี่นะพามาอาเก็บนี่เลยจ้ะ ตอนเก็บกับบ่ปานใดค่ะบ่ย่านค่ะบ่ย่านงูเลยจ้ะหกก็หกเด้แต่ว่า อันงูน่ะบ่ย่านจ้ะพี่น้อง ย่านแต่คนเห็น <laughs> หมอบลงมาสันอันรถรถผ่านมาขั้นใดก็หมอบรถผ่านมาขั้นใดก็หมอบ โอ้ยสิมันคักหลายหมดเก็บแล้วญาติงูว่าซั่น <laughs> โอ้ย เอาแค่นี้ละพี่น้องเมื่อก่อนเมื่อก่อนจ้ะเดี๋ยวสิไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเมื่อยค่ะพี่น้อง หลังจากมาฮอดเฮือนแล้วจ้ะนภาก็สิมาซับอ่าซับใบไม้นี่จ้ะแล้วก็ใส่กับดินเก่าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านภาก็เบิ่งแล้วดินเก่าเพิ่นก็ อ่าพวกคุยพวกเผาพวกหยังก็คือว่ายังโอเคอยู่เนาะจ้ะ นภาก็จะมาสับสับใส่กันเด้อจ้ะหลังจากสับสับใส่กันแล้วนภาก็จะเอาปุ๋ยคอกลง ก็แค่นั้นเองจ้ะเนาะนภาก็สิปลูกได้เลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนภาต้องมายกเข่งก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> เข่งกับบ่มาธรรมดาได้จ้ะพี่น้องเพื่อสิได้ต้นไม้มาแต่ละต้นนี่เดี๋ยวมาติดตามนำกันเด้อจ้าว่าตอนอันตอนส้มๆจังซี่กับอีกจักประมาณจักเดือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวนภาสิอัปเดตให้เบิ่งว่า มาโฟติฟายใหม่เลยเพิ่นสิเป็นจังไดเพิ่นสิได้นอได้เนอขายบ่หรือจังไดบ่จ้ะเดี๋ยวเบิ่งต้นนภาต้องมาเทออกก่อนอ้าวมันก็คือแดดแท้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อัน ดินแท้บ่มีจะ อันลูกหดน้ำแห้งหลายพี่น้อง <laughs> ใคร ใครจะต้นมันยั่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยลูกก็ได้จะมันเฮ็ดเส้นแม่คักหลาย แต่อยากหัวเบิ่งพี่น้อง แม่แม่ว่าสิมาเก็บไข่ สรุปบ่ยังพอดี บ่ยังหอดหากพี่น้อง ลูกหดน้ำแห้งหลายหากก็บ่ยัง โอ้ยแต่ที่ต้นต้นใหม่เนาะค่ะพี่น้องโอ้ยบ่ไหวเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้อยากได้กินหรอกเบิ่งสภาพลูกแล้ว นภาก็สิตัดออกเนาะจ้ะเนาะนี่ต้นเพิ่นจ้ะเฮาก็ต้องตัดออกเนาะค่ะเพราะว่ามันหยังบ่ถ้าบ่ตัดไว้นี่ถ้าบ่ตัดออกนี่ คือแบบคือสิฟื้นยากเนาะจ้ะเบิ่งสภาพแล้วเบิ่งอาการแล้วคันมันคนกับเขา ไอ ซี ยู จ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่สายน้ำเกลือระยงระย่างพุ่นละจ้ะเบิ่งสภาพแล้วแหมโอ้ยจะมันลูกเฮ็ดเส้นคักหลายบ่ยังอีหยังจ้ะพี่น้องอยู่ในเมืองนะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะทุกคน ประมาณจังซี่แหละค่ะแดดแดดจ้ะพี่น้องมื้อนี้น่ะนะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ะยี่สิบหกมีนา สองห้าหกห้าจ้ะ ตอนแรกว่าแต่หกสี่หกสี่เนาะจ้ะเนาะเอ้ยจะมันคักหลายบุญนภา <laughs> อัน โอ้ยแก่แล้วแก่เลยเนาะจ้ะเนาะหลงหลงลืมลืมจังเป็นอีหยังเอาโลด <laughs> ก็เอาเป็นว่าออดิบด่างเนาะจ้ะก็คือต้นทูนนั่นเองบุญนภาก็ได้ปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะบุญนภาบ่ได้เฮ็ดวิธีขั้นตอนการปลูกเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายเพราะว่าบุญนภาการ ปลูกแบบเดิมๆจ้าปลูกแบบเดิมๆที่เพิ่มเติมคือทุกครั้งก็ใส่ใจลงไปด้วยตลอดเลยนะคะบุญนภาปลูกต้นไม้เบิ้งจ้ะพี่น้อง อันแดดหลายจ้ะจักเสียจังใดก็ก็แก้ไขบ่ได้จ้ะ อันคอตกตะซอแตะแซะเลยจ้ะน่าสงสารมากเลยเนาะเบิง อันนี้อโลฮาเนาะ คอตกตะเสาะแสะได้จ้าถ้าสิตนเพิ่นเนาะ แต่ว่ากะแดดแดดมื้อนี้ ซุมื้อก็ฝนตกค่ะพอฝนตกต้นไม้เพิ่นก็ปรับโตนำบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิเป็นมันคอตกตะเสาะแต่แสะประมาณจังซี่แหละจ้ะเนาะ ก็ตาม สไตล์ธรรมชาติเนาะ ธรรมศาสตร์สร้างสรรค์ <laughs> โอ้ยฮ้อนหลายจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกท่านที่กดติดตามกดอ่าหัวใจกดไลค์กดแชร์จ้ะ อ่ามีอิหยังกะติชมได้เด้อจ้ะอัน การเฮ็ดคลิปการนั่นการนี่คือว่าอยากสอบถามต้นอีหยังกะอ่าทักทายกันเข้ามาจ้ะคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ พูดคุยกันได้จ้ะสำหรับบุญภาเนาะบ่จำเป็นต้องซื้อต้นไม้สวนบุญภาก็เว้ากันได้เด้อจ้ะซื้อมาจากสวนอื่นก็คุยกันได้จ้าบ่ได้ว่าอีหยัง <laughs> ว่าสิว่าโอ๊ยบ่กล้าบ่กล้าไปคุยกับแม่ใหญ่บุญภาดอกบ่ได้ซื้อต้นไม้นำเลาว่าสิว่าบ่แม่นเด้อจ้าซื้อต้นไม้สวนใดก็คุยกันได้จ้าเพราะว่านภาบ่ได้เน้นว่าขายต้นไม้อย่างเดียวจังเว้านำบ่แม่นเด้อจ้า <laughs> จ้าโอเคจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ก็บุญภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่สำหรับที่ว่า อันสละเวลาอันน้อยนิดของพี่น้องมาเบิ่งมาส้มกันเนาะจ้าฝนก็บ่แม่นสิมาแล้วบ่จ้าพี่น้อง คือครึมๆแล้วนะจ้ะเนาะจ้ะโอเคจ้าสำหรับมื้อนี้กราบสวัสดีจ้า